สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธี ทำโจทย์ข้อสอบ เนื้อหาคณิตศาสตร์ก็จะมาจากคู่มือตัดตัวเลือกภาค 3 คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 16 ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำกันว่า วิธีจริงในการทำข้อสอบดีที่สุดนะ ใครรู้วิธีลัดก็ทำงานเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมของข้อสอบและตัวเลือกเนี่ยอาจจะมีวิธีตัดตัวเลือกแทรกเข้ามาก็จะทำให้ได้คำตอบเร็วขึ้นนะแต่โดยรวมยังไงก็ตามยืนยันว่าวิธีจริงดีที่สุดนะในการเรียนขั้นสูงวิธีจริง ดีที่สุด ในบทความนี้จะใช้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ที่เหมาะสม นะขึ้นอยู่กับ คำถามข้อสอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือก ข้อสังเกตต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ต้องท่องจำนะจำได้ก็ดีแต่ไม่ถึงกับท่องจำสมการเนี่ย x กำลังสองบวก ax บวก b เท่ากับ0เนี่ยผลคูณรากมีค่าเท่ากับค่าคงตัว ผลบวกรากมีค่าเท่ากับลบ a บางครั้งก็ใช้ประโยชน์ได้ สมการพหุนามดีกรี3นะ ผลบวกราก ผลคูณรากนะก็สามารถมองได้จากสัมประสิทธิ์นะ อย่างเช่นในที่นี้เนี่ยนะถ้าบอกว่าผลบวกของรากทั้ง3ตัวมีค่าเท่าไหร่ก็ลบ a ผลคูณของรากทั้ง3ตัวมีค่าเท่าไหร่ก็ลบ c สามเหลี่ยมใดๆก็ตามนะผลบวกของ2ด้านรวมกันต้องยาวกว่าด้านที่3นะ อัตราส่วน sin A sin B sin C จะเท่ากับอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C ถ้าอัตราส่วน cos A ต่อ cos B ต่อ cos C เป็นบวกทุกค่าแล้ว A B C ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมเนี่ย ของพวกนี้เนี่ยนะเป็นความรู้ทั่วไปทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ย ในการทำข้อสอบนะ โยนลูกเต๋า1ลูก n ครั้ง บางครั้งแทนค่า n เป็น 1 2 หรือ 3 ก็สามารถจำแนกตัวเลือกได้แหละ ในข้อ7นะการแจงกรณีตามเงื่อนไขของโจทย์ ก็สามารถหาคำตอบได้ ข้อ 8 เซตคำตอบคือตัวเลือกใดคำถามนี้นิยมถามในข้อสอบ นะมีเนื้อหามากมายจนกระทั่งบันทึกคลิปไว้ให้ดูต่างหากได้1คลิป โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ มีเยอะมากนะรวบรวมเป็นหนังสือได้เลยนะ การวาดรูปตามเงื่อนไขของโจทย์ก็จะช่วยในการตัดตัวเลือกได้ นะ ของต่างๆเหล่านี้เป็นข้อสังเกตในการทำโจทย์ นะก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะวิธีจริงดีที่สุด ตัวอย่างที่1เนี่ยมาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กปี 2539 x ลบ a หารพหุหาร x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ2เหลือเศษ4นะ ผลบวกของค่า a ทั้งหมดที่สอดคล้องเงื่อนไข แนวคิดเนี่ย x ลบ a หารพหุนามเหลือเศษ4ก็หมายความว่า x ลบ a หารพหุนามตัวนั้นนะลบทิ้งด้วย4ลงตัว เพราะ a ก็เลยเป็นรากของเนี่ยสมการ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ6ผลบวกของรากมีค่าเท่ากับลบ2นะอันนี้ก็ใช้ความรู้ทั่วไป ลองพิสูจน์สั้นๆนะ x ลบ a x ลบ b ลบ c กระจายไปแล้วเห็นว่าผลบวกรากเนี่ยลบ a บวก b บวก c พหุนามแยก factor ได้เนี่ยก็แปลว่ามีรากอยู่3ตัวคือ2ลบ3ลบ1บวกกันก็เป็นลบ2อันนี้ก็ตรวจสอบคำตอบให้นะ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ2ลบทิ้งด้วย4หารด้วย x ลบ2ลงตัวนะ หารด้วย x ลบด้วยลบ3ลงตัวหารด้วย x ลบด้วยลบ1ลงตัว a มี3ค่า กล่องใบหนึ่งบรรจุบัตร9ใบนะหมายเลข1ถึง9อย่างละ1ใบ หยิบบัตรทีละใบแล้วคืนก่อนหยิบครั้งต่อไป และบัตรแต่ละใบมีโอกาสถูกหยิบเท่ากันเนี่ยอันนี้ก็เป็น ภาษาข้อสอบนะเพื่อจะกำหนดให้ว่าแต่ละใบโอกาสถูกหยิบเท่ากับ1ใน9เพื่อใช้ในการคำนวณสูตร ตอนนี้เป็นข้อสอบเนี่ยนะเราไม่ต้องพิสูจน์สูตรหรอก แค่แทนค่า n เป็น1 n เป็น2ได้คะแนนแล้วก็รีบไปทำข้ออื่นต่อ n เป็น1ก็หมายความว่า หยิบได้เลขตัวเดียวเลขตัวนั้นยังไงก็หารด้วย10ไม่ลงตัวหรอก งั้นโอกาสหาร10ลงตัวก็มีค่าเป็น0ตัวเลือกที่1 n เป็น1ได้ลบ8ส่วน9ตัดทิ้ง ตัวเลือก2 n เป็น1ได้0พอดีเก็บไว้ก่อน ตัวเลือก3แทน n เป็น1ได้2ส่วน9ตัดทิ้งตัวเลือก4แทน n เป็น1ได้8ส่วน9ตัดทิ้ง n เป็น1ตัวเดียวได้คะแนนเลย ตัวอย่างที่3ฟังก์ชันนี้ ต่อเนื่องที่จุดใดบ้าง อันนี้เป็นข้อสอบสมัยปี 2540 นะก็ทำตามสภาพแวดล้อมขณะนั้นนะ ตรวจสอบความต่อเนื่องนะ หรือตรวจสอบว่าไม่ต่อเนื่องนะ การพิจารณาควรดูตรงที่ไม่ต่อเนื่องจะง่ายกว่าเพราะว่าเงื่อนไข ใดก็ได้ต่อไปนี้ไม่จริงก็สรุปได้ว่า f ไม่ต่อเนื่อง fa หาค่าไม่ได้ นะต้องเน้นว่านี่คือข้อสอบปี 2540 นะ ลิมิตทางด้าน a ด้านบวก นะฟังก์ชันหาค่าไม่ได้ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ด้านลบหาค่าไม่ได้ หรือลิมิตไม่มีค่าเนี่ย การดูว่า fa หาค่าไม่ได้นะมีเหตุผล ก็แทนค่าเนี่ย f1 ตัวหารเป็น0และหาค่าไม่ได้ นะเน้นว่านี่คือข้อสอบปี 2540 นะ บทนิยามตอนนั้นน่ะจุดไม่อยู่ในโดเมนเขายังสนใจอยู่เนี่ย f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 เลือกตัวเลือก 4 เลย คำถามเดียวกันนะตอนนี้ปี 2564 ลองดูบทนิยามว่าบทนิยามตอนนั้นกล่าวไว้ยังไงนะหมายเหตุ x เท่ากับ 1 ไม่อยู่ในโดเมนฟังก์ชันเพราะว่า x เท่ากับ 1 ตัวหารเป็น 0 เพราะฉะนั้นไม่ควรตรวจสอบว่า f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 เพราะว่าลบ2นะลบ2ตัวหารนี้เป็น 0 เพราะว่าลบ2ไม่อยู่ในโดเมนฟังก์ชัน ไม่ควรตรวจสอบตรง x เท่ากับลบ2อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในปัจจุบัน ตัวอย่างที่4เนี่ยอนุกรมเลขคณิตอนุกรม 1 อัตราส่วนผลบวก r พจน์แรกต่อผลบวก s พจน์แรกเท่ากับ r กำลังสองส่วน s กำลังสอง โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรในเทอมของ rs คำถามอัตราส่วนของพจน์ที่ 7 ต่อพจน์ที่ 20 เท่ากับข้อใด อนุกรมเลขคณิตก็ a a บวก d a บวก 2d นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรในเทอมของ rs แทน r เป็น 1 บวกกัน 1 พจน์แรกก็ a 1เฉยๆ s เป็น 2 บวกกัน 2 พจน์แรกก็เป็น a 1บวก a 2 r กำลัง2ส่วน s กำลัง2ก็เป็นตัวนี้ a 1คือ a เฉยๆ a 2คือ a บวก d เนี่ยในที่นี้ก็กลายเป็น 4a เท่ากับ 2a บวก d d เท่ากับ 2a a 7ส่วน a 20แทนค่าสูตรนะ ลำดับ เลขคณิตละนะ d คือ 2a นะ ตัดกันแล้วเหลือ1ส่วน3เท่านี้ก็เพียงพอที่จะตัดตัวเลือก2 3 4ทิ้งได้ ตัวอย่างที่ 5 f เป็นฟังก์ชันจากโดเมนนะ เซตของ บริเวณซึ่ง 2x กำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 7x ลบ3ไปยัง r ฟังก์ชัน f(x) เนี่ย2ยกกำลังลบ 2x ค่าต่ำสุดเท่ากับข้อใด ฟังก์ชันนี้มันเป็นบวกเสมอ ต่ำสุดเป็นลบไม่ไหวตัดทิ้งไปก่อน ถัดไปก็ต้องเนี่ยดูว่า2ตัวนี้เป็นไปได้ไหมถ้าเป็น1ส่วน64ได้ นะก็แปลว่าค่าต่ำสุดคือ1ส่วน64นะ ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลยนะแล้วก็มาดูว่าเป็นได้ตอนที่ x เท่ากับ3นะแล้วก็เงื่อนไขว่า3อยู่ในโดเมนฟังก์ชันไหมอยู่ เนี่ย สรุปค่าต่ำสุดของ f เท่ากับ1ส่วน64วิธีจริงดีที่สุดนะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ก็ยังดีที่สุดนะไว้เป็นพื้นฐานในการเรียนขั้นสูง หาโดเมน f ก่อน นะ ย้ายข้างแยก factor นี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือติดลบ ก็แปลว่าอยู่ระหว่าง1ส่วน2กับ3ฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันลด ค่าต่ำสุดก็อยู่ตรง f3 อันนี้คือวิธีจริง กำหนดฟังก์ชัน f โดเมนคือช่วงปิดลบพายถึงพายสูตรคือ จำนวนเต็มที่ใหญ่ที่สุดที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.5 คูณ cos x range ของ f มีสมาชิกเท่ากับข้อใด range ของมันก็เป็น subset ของจำนวนนับเนี่ยจำนวนเต็มเนี่ย range ของ f เป็น subset ของจำนวนเต็มเนี่ยอาจจะติดลบได้เนี่ย ถ้าใครแก้สมการเป็นรู้วิธีจริงทำเลยนะใครไม่รู้ก็แทนค่าบางค่าที่คิดเลขง่าย f 0มีค่าเป็น 4 f พายส่วน2มีค่าเป็น0 f พายส่วน3มีค่าเป็น2 f พายเฉยๆมีค่าเป็นลบ5 4ตัวแล้วเนี่ยตัดตัวเลือก1ทิ้ง ลองแทนค่าที่คิดเลขง่ายครั้งหนึ่ง f พายส่วน4ได้3 f 3พายส่วน4ได้ลบ4ตัดตัวเลือกทิ้งได้อีกตัวละนะ วิธีจริงดีที่สุด cos x มีค่าระหว่างลบ1กับ1เพราะว่าโดเมนฟังก์ชันมันคือลบพายถึงพาย 4.5 คูณตลอดเนี่ย จำนวนเต็มเนี่ยฟังก์ชันจำนวนเต็มค่า มากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ยก็สมการก็ยังเป็นจริงอยู่ ก็แปลว่าเนี่ยฟังก์ชันนั้นมีค่าระหว่างลบ5ถึง4และเป็นจำนวนเต็ม ก็เลยมีสมาชิก10ตัว นะนี่ก็วิธีจริงดีที่สุดนะ อันนี้ก็วาดกราฟให้เห็นนะยืนยันกันว่าลบ5ลบ4ลบ3ถึง4สามเหลี่ยม ABC อัตราส่วน cos A cos B cos C คือ2ต่อ9ต่อ12อัตราส่วน sin A sin B sin C เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลเกี่ยวกับตรีโกณนะกฎของ sin จากกฎของ sin ก็จะได้ว่า sin A ต่อ sin B ต่อ sin C คือ A ต่อ B ต่อ C ด้วย เพราะฉะนั้นอัตราส่วน sin A sin B sin C ต้องเป็นอัตราส่วนของด้านสามเหลี่ยม นะเห็นว่าตอนนี้เป็นวิธีจริงเนี่ย ทำวิธีจริงดีที่สุดระหว่างทำวิธีจริงสังเกตเห็นอะไรเล็กน้อยตัดตัวเลือกทิ้งได้ก็จะเป็นประโยชน์ เพราะว่าด้านสองด้านรวมกันต้องยาวกว่าด้านที่3เนี่ย อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วน สามเหลี่ยมไม่ได้หรอกเพราะว่า9บวก2คือ11มันไม่มากกว่า12อัตราส่วน3ต่อ2ต่อ1ก็เป็นอัตราส่วนสามเหลี่ยมไม่ได้ นะมาจากรูปสามเหลี่ยมไม่ได้เพราะว่า2บวก1มันไม่มากกว่า3ตัดตัวเลือก1 2ทิ้ง จากการที่ cos A cos B cos C เป็นบวกหมดเลย A B C ต้องเป็น สามเหลี่ยมมุมแหลม จากตัวเลือกที่เหลือจะเห็นว่า 9ต่อ7ต่อ5จะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ก็นึกง่ายๆนะ9เซน7เซน5เซนลองวาดรูปดู ตัดตัวเลือก3ทิ้งได้แล้ว ตัวอย่างที่8เนี่ย arc sin ของ cos ของ arc sin x บวก arc cos ของ sin ของ arc cos x เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ แทนค่าเลยนะ วิธีจริงดีที่สุดก็ไปพิสูจน์นอกเวลาก็แล้วกันเนี่ยตอนสอบ แทนค่าเลย x เป็น0 arc sin 0เป็น0 cos 0เป็น1 arc sin 1เป็นพายส่วน2 arc cos 0เป็นพายส่วน2 sin พายส่วน2เป็น1 arc cos 1เป็น0ได้พายส่วน2ได้คำตอบเลยนะไม่ต้องพิสูจน์ ตัวอย่างที่ 9 โยนลูกเต๋ามาตรฐาน n ลูก 1 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ขึ้นแต้ม j จำนวน nj ลูก n 1 ถึง n 6 บวกกันเป็น n โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเห็นชัดเจน แทนค่า n เป็น 1 ก็เลยนะ n เป็น 1 ดูที่ว่าความน่าจะเป็นจะมีค่าเท่าไหร่ n เป็น1เนี่ย n 1คือ 1 ที่เหลือนอกนั้นเป็น 0 เพราะฉะนั้นโอกาสขึ้นแต้ม 1 1 ใน 6 แทนค่าแล้วพบว่าตัวเลือก 1 ไม่ได้ 1 ใน 6 ตัวเลือก 3 ไม่ได้ 1 ใน 6 ตัดทิ้งเลย เก็บตัวเลือก 2 กับ 4 ไว้ก่อน โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรโยนต่อ 2 ลูก n เป็น 2 ขึ้นแต้ม 1 1 ลูก ขึ้นแต้ม 2 1 ลูกที่เหลือไม่ขึ้นแต้มนะก็โยน 2 ลูกแค่นั้นเองแทนค่าแล้วเนี่ยโอกาสเนี่ยขึ้นแต้ม 1 1 ลูก ขึ้นแต้ม 2 1 ลูก มี 2 เหตุการณ์ย่อยจาก 36 เหตุการณ์ พอแทนค่าในตัวเลือก 2 แล้วมันไม่เท่ากับ2ส่วน36 ตัดทิ้งเลย ตัวอย่างที่ 10 มาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กข.ปี 2539 กำหนดให้ f(x) เท่ากับล็อกฐาน 10 ของ 1 บวก x ค่าของ f1 บวก f 1ส่วน2บวก f 1ส่วน3บวกถึง f 1ส่วน n เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรในเทอมของ n แทนค่า n เป็น 1 โจทย์ก็จะมีค่า f1 เหลือพจน์เดียว ตัวเลือกที่1เป็น f2 ตัวเลือกที่2เป็น f1 ตัวเลือกที่3เป็น f1 ตัวเลือกที่4พอ n เป็น 1 ก็ได้ f 1ส่วน2งั้นตัดตัวเลือก 1 กับตัวเลือก 4 ทิ้งก่อน แทนค่า n เป็น 2 โจทย์ก็จะมีค่าเป็น f1 บวก f 1ส่วน2ตัวเลือกที่ 2 เป็น f2 ตัวเลือกที่3นะเป็น f 1ส่วน2 f 1ส่วน2ไม่เท่ากับ f 1บวก f 1ส่วน2นะเพราะว่า f 1มันไม่เป็น0งั้นตัดตัวเลือก 3 ทิ้งได้ ในที่นี้ก็ตอบตัวเลือก 2 ไม่ต้องพิสูจน์เนี่ยอันนี้ก็โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรในเทอมของ n
เซตคำตอบของสมการเป็นเซตของตัวเลือกใดเนี่ยเป็นภาษาที่นิยมใช้ในการสอบนะข้อสอบแบบตัวเลือกชอบถามคำถามไปเป็นสับเซตของตัวเลือกใดเป็นเซตใด แนวคิดเนี่ย x เป็น 1 ได้ พอ x เป็น 1 ได้ตัวเลือก 2 ไม่มี1เห็นไหมมองสมการนี้ x เป็น 1 ได้แทนค่า มันจริงก็ x เป็น 1 ได้ ตัวเลือก 3 ไม่มีเลข 1 ตัดทิ้ง จากเงื่อนไขนี้นะ x ต้องมากกว่า 0นะเหตุผลนะก็ด้านนี้ square root ถอด root เป็นเลขบวกเลขบวกยกกำลังก็เป็นเลขบวก x กำลังสองเป็นเลขบวกได้ก็ x ต้องมากกว่า 0เพราะฉะนั้นการเป็นสับเซตจึงไม่ต้องสนใจส่วนที่เป็นลบก็เพราะว่าโจทย์บอกแล้ว x มากกว่า 0 ดังนั้นพิจารณาตัวเลือกเป็น0 3นะจริงๆทิ้งไปแล้วนะแต่ว่าเขียนให้ดู2 4อันนี้ส่วนลบไม่ต้องมองอะนะมองแค่2 3ตัวนี้ส่วนที่เป็นลบไม่ต้องมองมาแค่1 2ตัวเลือก3และ4เป็นสับเซตของตัวเลือก1ตัดตัวเลือก3และ4ทิ้งได้ นะมิเช่นนั้นก็จะย้อนกลับว่านะตัวเลือก3เป็นคำตอบมันก็เป็นสับเซตตัวเลือก1นะ หรือถ้าตัวเลือก4เป็นคำตอบมันก็เป็นสับเซตตัวเลือก1เหตุผลมาจะแย้งๆกันนะ มาตอบตัวเลือก1ตัวอย่างที่12มาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กข ปี 2538 กำหนดสูตรฟังก์ชัน fx กำหนดสูตร gx ถามว่าโดเมนของ f คูณ g คือเซตในข้อใดต่อไปนี้ เซตว่างนะ ลบ infinite ถึง2ปิดนะช่วงเปิดลบ3ถึง2เปิดลบ3ปิดที่2นะ f 2เป็น0แทนค่าโดยง่าย g 2เป็น1ส่วน5เพราะฉะนั้นนะ f คูณ g มีค่า2ต้องอยู่ในโดเมนของ f คูณ g 1ไม่มี2 3ไม่มีเลข2ตัดทิ้ง f หาค่าไม่ได้นะตอนที่ x เป็นลบ100มันถอดรูทไม่ได้ ลบ100ต้องไม่อยู่ในโดเมนนะ ลบ100ต้องไม่อยู่ในโดเมนฟังก์ชันตัดตัวเลือก2ทิ้ง ตัวอย่างที่13นะมาจากข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ปี 2531 เซตคำตอบของอสมการ square root square root x บวก1บวก x กำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ลบ x คือเซตในข้อใดต่อไปนี้เซตคำตอบคือตัวเลือกใดนะ นี่ปี 2531 นะ ปี 2564 ก็ต้องมีคำถามแบบนี้แหละเซตคำตอบเป็นสับเซตตัวเลือกใดเซตคำตอบคือเซตใด จากอสมการนี้จะเห็นว่า x เท่ากับลบ100ไม่ได้ นะลองแทนค่าดูนะ x เท่ากับลบ100ไม่ได้ ตัดตัวเลือก1กับ2ทิ้ง ก็นึกง่ายๆดิถอดรูทตัวนี้ถ้า x เป็นลบ100ในรูทนี้มันก็ติดลบถอดรูทไม่ได้ จากอสมการนี้จะเห็นว่า x เท่ากับ100ไม่ได้ นะ ก็ถ้ามัน x มันเป็น100ด้านนี้ก็เป็นลบ99ด้านนี้เป็นบวก เห็นไหมแทนค่าแล้วก็ได้คำตอบ A 30นะพิกัด30เป็นจุดกึ่งกลางของคอร์ด PQ ภายในวงกลม นะวงกลมแบบนี้เนี่ยนะพื้นฐานเตรียมสอบก็จัดรูปเห็นจุดศูนย์กลางเห็นรัศมีแล้ว สมการเส้นตรง PQ คือสมการในข้อใดนะ วาดรูปก็จะมองเห็นภาพทั้งหมดนะ สมการวงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบ a ส่วน2ลบ b ส่วน2จำสูตรไม่ได้ก็จัดรูปขณะสอบ นั้นจุดศูนย์กลางวงกลมคือ2ลบ1ความชัน AB เท่ากับลบ1เส้นตรงแต่ละตัวเลือกเนี่ย เห็นไหมความชันของแต่ละตัวเลือก2 3 4ตัดทิ้งเลย เพราะความชันของตัวเลือก2 3 4ไม่ใช่ลบ1พื้นที่สามเหลี่ยมที่เกิดจากเส้นตรง3เส้นนะที่มีสมการเป็น x บวก y บวก1เท่ากับ0 3x ลบ 7y บวก13เท่ากับ0 7x ลบ 3y ลบ23เท่ากับ0ตอนสอบวาดรูปเลยเนี่ยวาดรูปวัดระยะทาง พื้นที่สามเหลี่ยมเศษ1 2คูณฐานคูณสูง เลือกตัวเลือก3ดีกว่า เนี่ย วิธีจริงก็แก้สมการหาจุดตัด นะพอได้สมการจุดตัดตัวนี้ หาระยะทางจากจุดนี้มายังเส้นตรง AC ก็ได้ความสูง รู้จุด A รู้จุด C ก็ได้ความยาวฐานนะคือวิธีจริง ตัวอย่างที่ 17นะมาจากข้อสอบสมาคมปี 2531 นะพ.ศ. 2531 พ.ศ. 2564 เนื้อหาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะ f prime คือ x กำลังสองลบ x นะ f 0เท่ากับ1นะ ถ้าพูดให้ยากโจทย์ข้อนี้คือ จงหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ dy by dx เท่ากับ x กำลังสองลบ x ภายใต้เงื่อนไขค่าเริ่มต้น f 0เป็น1นะพูดภาษาแบบยาก เป็นข้อสอบวิธีทำ ตัดตัวเลือกดูนะ f 0เป็น1โจทย์ให้มาเห็นไหม f 0เป็น1แทนค่าซะเลย ตัวเลือก1ทิ้งได้เลยเพราะว่าแทนค่า x เป็น0แล้วมันเป็น0ฟังก์ชันค่าคงตัวอนุพันธ์จะเป็นตัวนี้ได้ยังไงตัวเลือก3ก็ตัดทิ้งเหมือนกัน นะหรือใช้เหตุผลว่าอันนี้เป็น พหุนาม f prime คือ x กำลังสอง f เฉยๆก็ต้องดีกรี3เหลือตัวเลือกเดียวตัวเลือก2ตัดตัวเลือก3 4ทิ้งเลย นะสนใจแนวคิดนะ วิธีจริงวิธีจริงวิธีลัดวิธีจริง วิธีลัดวิธีตัดตัวเลือก ไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัย แล้วก็เน้นอีกทีหนึ่ง วิธีจริงดีที่สุด สวัสดีครับ